ท่านผู้ฟังครับ ยูเครนสร้างสถิติโลกด้วยการโจมตีเรือรบรัสเซียด้วยโดรน FPV ครั้งแรกนะครับ ซึ่งใช้การโจมตีครั้งนี้ด้วยระยะห่างออกไปถึง 350 กิโลเมตร ท่านผู้ฟังครับ นับเป็นครั้งแรกในการปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรน FPV คลิปวิดีโอที่เผยแพร่ตั้งแต่ 28 สิงหาคมนี่แหละครับ มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถของโดรน FPV ที่สามารถไปทำลายเรือรบบูยานเอ็มซึ่งเป็นเรือที่ติดตั้งขีปนาวุธร่อนคาลิบ ซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ทะเลอาซอฟ ท่านผู้ฟังครับ เทคนิคความสามารถน่าทึ่งของโดรน FPV นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ทำให้มองเห็นศักยภาพในการใช้งานของผู้ควบคุมโดรน ผู้ควบคุมโดรนนี่แหละครับ ต้องบินโดรนในระยะที่ต่ำมาก ในระยะไม่กี่เมตรนะครับ เพื่อหลบหลีกเรดาร์ ต้องบินไปตามพื้นที่ภูมิศาสตร์ต่างๆ ตามพื้นที่นี่แหละครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เรดาร์ตรวจจับได้ นี่จึงทำให้มันสามารถเล็ดลอดระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆ ระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆ และสามารถไปโจมตีได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นระบบป้องกันภัยอากาศนะครับ เรือนะครับ เฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่บนทั้งบนบกและในทะเลนี่เลยครับ มันจึงเป็นเหยื่ออันมากมาย เป็นเหยื่ออันโอชะของโดรน FPV ที่เกิดขึ้นจากศักยภาพของนักบินโดรน FPV นี่เลยครับ ที่แสดงความน่าทึ่ง โดยเฉพาะการโจมตีเรือรบบูยานเอ็มที่ไกลถึง 350 กิโลเมตรนี่เลยครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก